หยอดช่องนี้ครับ นั่นไง อืม นั่นไง ไม้เดียวไม้เดียว ไม้เดียว คู่นะครับ ไซส์สวยด้วยครับ หมายเดียวเลย ครับ ไซส์สวยด้วยครับเนี่ย อ้วนๆเลย เห็นหรือเปล่าเนาะกับเป็นเจ้ามันตั๊บมินินะครับ เห็นเปล่า อาจจะมืดๆนิดนึง เหยื่อตัวเล็กๆนะครับเต็มคำไปเลย น่าจะเห็นอยู่ ก็คือตีให้เนียนเลยนะครับ ตีขึ้นชายหญ้าลากลงมาค่อยๆเขย่าเพราะว่า ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันมันรกนะครับ ถ้าลากเร็วเขาตามกัดไม่ทันครับ โอเค เหยื่อตัวเล็กๆครับไว้เก็บปลาช่อนนี่เหมาะมากเลย มันตั๊บมินิบายนะเก่งนะครับเร็วๆนี้พบกันแน่นอน มันตับสื่อโรด ลองดูครับ หมายวิ่ง นั่นไง นั่นไง อยู่ด้วย กระเด็นกระ กระเด็นกระเด็นกระเด็น กระเด็นไม้เดียวเลย โอ้โหมีแต่โคลน สักครู่นะครับ เดี๋ยวล้างน้ำก่อน เดี๋ยวมันหลุด กัดได้โหดแล้ว น้ำมันอยู่ไกลเหลือเกิน หมายวิ่งนะครับ ไม่ใช่คนวิ่งนะครับปลาวิ่ง ไซส์ก็ โอเคเลยครับ พอได้ครับตัวนี้ เละหมด นะครับ กัดเป็นเจ้ามันตั๊บมินินะครับบายนะเก่ง สีเขียวครับเหยื่อตัวเล็ก น้ำน้อยๆเหมาะมากเลยครับ เหยื่อตัวเล็กปลาไม่ค่อยระแวง โอเคหมายเดียวเรียบร้อย มันตั๊บมินิครับ แล้วพบกันครับเร็วๆนี้ ขนาดประมาณ เล็กกว่านิ้วชี้นิดนึงใหญ่กว่านิ้วก้อยนิดนึงประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองซ้ำใหม่ครับ หมายวิ่งครับน้ำน้อยๆปลาวิ่งนะครับไม่ใช่คนวิ่ง โอเคมันตั๊บมินิสื่อโลด